สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวรถไฟฟ้าสายแรกของประเทศบังคลาเทศ ได้เปิดใช้งานแล้วมาฝากทุกท่านนะครับ เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม ปี 2022 ซึ่งเป็นวันชาติของบังคลาเทศ นายกรัฐมนตรีชีค ฮาซีนาของบังคลาเทศ ได้เปิดรถไฟฟ้าสายแรกของประเทศในเมือง Dhaka เมืองหลวงของบังคลาเทศ ซึ่งเมืองหลวงแห่งนี้มีประชากรมากกว่า 22 ล้านคน ซึ่งเป็นเมืองหลวงที่มีการจราจรที่คับคั่งแห่งหนึ่งของโลก ซึ่งการที่บังคลาเทศมีรถไฟฟ้าสายแรกให้บริการ และจะทยอยก่อสร้างในอีกหลายสาย ก็จะช่วยแก้ปัญหาการจราจรให้กับเมืองหลวงแห่งนี้ โดยรถไฟฟ้าสาย 6 ที่เปิดใช้ในครั้งนี้ มีระยะทาง 11.7 กิโลเมตร เป็นส่วนหนึ่งของแผนการพัฒนาเครือข่ายรถไฟ ซึ่งก่อสร้างแบบยกระดับเหนือใต้ จาก Uttara North ไปยัง Agargon มีสถานีจำนวน 9 สถานี โดยในพิธีเปิดมีนายกรัฐมนตรีบังคลาเทศ พร้อมด้วยเอกอัครราชทูตญี่ปุ่น คุณคิมิโนริ อิวามะ และคุณอิชิกุชิ โทมาฮิเดะ จากไจก้า ซึ่งได้ให้ทุน 75% ของต้นทุนการก่อสร้าง ซึ่งโครงการนี้มีมูลค่าการก่อสร้างอยู่ที่ 2.8 พันล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 91,000 ล้านบาท สำหรับเส้นทางสายที่ 6 นี้เป็นข้อตกลงเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำระยะเวลา 40 ปี ในการก่อสร้างได้วางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2013 ในส่วนงานโยธาดำเนินการโดย China Sinohydro Corp และ Italian Thai Development ซึ่งเป็นบริษัทของไทย ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่บริษัทของไทยสามารถออกไปรับงานยังต่างประเทศ ในเดือนสิงหาคม 2017 ได้ทำสัญญากับกลุ่มบริษัท Kawasaki Heavy Industries และ Mitsubishi มูลค่า 40,000 ล้านเยน หรือประมาณ 10,000 ล้านบาท ในการจัดหาชุดขบวนรถไฟ 24 ชุด และสร้างโรงเก็บ ตัวรถไฟผลิตในญี่ปุ่นมีความยาว 19.8 เมตร และกว้าง 2.950 เมตร ในขบวนรถไฟ 1 ชุดมี 6 คัน มีที่นั่งรวมทั้งหมด 306 ที่นั่ง และพื้นที่สำหรับผู้โดยสารยืนได้สูงสุด 1,700 คน รถแต่ละคันมีเครื่องปรับอากาศขนาดใหญ่ 2 ตัว กล้องวงจรปิดภายในและภายนอก และประตูคู่ 4 ชุด ชานชาลาของสถานีมีความยาว 180 เมตร เพื่อให้สามารถรองรับกับจำนวนรถไฟที่จะยาวขึ้นในอนาคตได้ การก่อสร้างส่วนต่อขยาย ขณะนี้กำลังดำเนินการขยายเส้นทางสาย 6 ออกไปอีก 9.5 กิโลเมตร มีจำนวน 8 สถานี จาก Agargon ถึง Motijheel คาดว่าจะเปิดให้บริการในเดือนธันวาคม 2023 ส่วน Motijheel ถึง Kamalapur จะเปิดตามมาในปี 4 Kamalapur จะอยู่ใกล้สถานีรถไฟหลักและจะเป็นทางเชื่อมต่อไปยังทางรถไฟสายที่ 1 ที่ 2 และที่ 4 ในอนาคต ก็ขอแสดงความยินดีกับชาวบังคลาเทศด้วยนะครับ สำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายนี้ ที่จะมาช่วยบรรเทาปัญหาการจราจรในเมือง Dhaka ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วยังมีช่องทางทาง Facebook Page JB Railfan ให้สามารถติดตามข่าวสารด้านรถไฟฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ